สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคนเนาะครับเนาะบ่าวเพ็ชร มาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้บริษัทจุได้อพี่น้อง นะบ่าวเพ็ชรสิพามาเอา หน่อหวาย นะครับ แกงหวายเด้อพี่น้องสู่พี่น้องกิน บ่ได้อยู่ไสดอกพี่น้องอยู่ริมคลองน้ำบ่าวเพ็ชรนี่แหละ นี่ มันขึ้นเต็มขึ้นเองไม่ได้ปลูกครับ เดี๋ยวจะ ฟันออกจากยี่สิบหนอก็พอละนะครับนี่กำลัง หนอใหญ่ๆอ่อนๆนะครับเอาปลายมัน เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสินั่นก่อน อันนี้เป็นซาลาพี่น้อง เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนเอาแล้วก็จนพาพี่น้องไปแกงหุ่นละ ครับพี่น้อง ตรงนี้ถุงมือพร้อมด้วยพี่น้องนี่ถุงมือเบื้องชุด บ่าวเพ็ชรนะครับเห็นแต่ตา นี่ครับพี่น้องตัดแล้วเขาก็ นี่ เสาะ เสาะน้ำมันออก น้ำมันหลายหลายพี่น้อง น้ำออกก่อนเราเข้าไปค่อยไปปอกข้าง เทิงนะครับเนาะ พี่น้องได้แล้ว นะครับ มีแต่นอนน้อยๆน้อยใหญ่เอาบ่ได้แล้วพี่น้องบ่ได้ มันหกหลายบ่าวเพ็ชรทางไปบ่ฮอด นะครับถึงมันสั้นพร้อมนะครับมันอยู่ข้างห้วย ตอนนี้เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะมาปอกเรื่องบัดนี่นะครับบ่ได้เบิดดอกพี่น้องนะเอาแต่ยอดอ่อนมันเบิ่ง เดี๋ยวจะมาปอก น้ำยังเหลืออยู่ จากที่ได้ซ้ำไหนเนาะพี่น้องเนาะน้องอ่อนมัน นอน้อย เอาแกะเอาเปลือกมันออกนะครับเพื่อปอกหน่อไม้นี่แหละ นี่ แล้ว ก็จับเบิ้งนะครับนี่ สำนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรหัก แกงเลย อ้าว ได้แล้วพี่น้องเบิ้ง นะครับ ประมาณนี้ อืม อันนี้เป็นเปลือกมันด้วยพี่น้องเบิ้ง <laughs> เปลือกมัน ทั้งหลายนะครับแต่ว่าเขาเอาหน่ออ่อนมันก็ได้เท่านี้แหละ เอาหน่ออ่อน นะครับขมนะพี่น้องคันกินดิบนี่ขม แต่ว่าข้างนอกต้มดีๆมันจืดๆนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหลายๆนะครับเอาไปเบิ่งส่วนประกอบแล้วก็ขั้นตอนในการแกงแล้วก็กินให้พี่น้องเบิ่งครับจะมีหมากผักปังนี่เนาะพี่น้องนี่ผักปังนี่เห็ดนะครับ แล้วก็เห็ดอีกเห็ดหยังแน่บุญนี่สองอันนี่ครับ แล้วก็มีหมักบวบตะไคร้นะครับพริกพี่น้องอันนี้เป็นพริกสดนะครับ ใส่ปรุงรสด้วยที่เด็ดน้ำปลาแดกนะครับอ่าผงชูรสนะครับ นี่อย่านางเลยพี่น้องอย่านางเรียบร้อยละคั้นเรียบร้อยใส่ขวดไว้นะครับน้ำต้มน้ำไว้แล้วบ่าวเพ็ชรต้มน้ำไว้แล้วนะครับ เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวห่อเอาไว้ไปใส่ใส่เลยมันสิต้มไปเรื่อยๆด้วยพี่น้องนะต้มไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิจืดพุ่นละค่อยใส่น้ำยานางครับใส่น้ำยานางลงไปใส่หมดเลยชุบนี่ใส่เครื่องลงไปเลยพี่น้องใส่เครื่องนี่ใส่เบิดเลยเดียวเลยครับพี่น้องไอห้วยๆละได้ที่ละนะครับปรุงมาเลยอ่ะใส่น้ำปลาแดกพี่น้องสำคัญเด้อแกงน้ำแกงไม้นี่บ่ใส่น้ำปลาแดกนี่ห่วยบ่แกงนี่บ่ใส่ปลาแดกนี่บ่ได้หรอกพี่น้องนี่ปลาแดกอืมพอ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องชูรสนี่โอ้แซ่บป่ะหอมปลาแดกขนาดอายห้วยๆอยู่พี่น้องลมก็พัดวีวีชิมกันบัดเนี่ยอืมอืมหอมปลาแดกพี่น้องมาได้ที่แล้วล่ะแซ่บละครับพี่น้องเบิ่งบาทนี่ตักออกมาใส่ถ้วยละดูนะแกงแซ่บเลยนะครับหวายใส่เครื่องให้พอดีด้วยพี่น้องใส่น้ำปลาแดกพร้อมลูกพี่มานำละลูกพี่มาถ่ายกินละนะครับรอชิมนะครับเอาพี่น้องแล้วเราก็มีสมมันเก่าที่เราเฮ็ดไว้เหลืออยู่เนาะ
สามอัน
สามอันเหลืออยู่สาม
ที่เหลือมีคนออกไปแล้ว
ครับมามากินเลยอ่ะลูกพี่มาแจมน้ำเนาะตอนนี้มากินฮอตน้ำกินมากินเนาะสวัสดีพี่น้องเลยยังเนี่ย
ครับ
สวัสดีครับมามีสมพร้อมด้วยพี่น้องสมเฮา
ถึงเวลาแสบก็สุเทือแล้ว
เออถึงเวลาแซ่บก็สุดเทื่อแล้วเนาะพี่น้องมาแกะสมพร้อมสมเฮาจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใด
ไปเบิ่งเอา
<laughs> ถ้าได้เขามาเมืองใหม่ก็ติดติดตามอันนี้แกงมาใหม่พี่น้อง
คลิปที่แล้วนึงเด้อครับพี่น้อง
เอ้ยแกง ไหวฮะ
เพลงบ่ได้เบิ่งคลิปสมไปกับไปเบิ่งใดนะ
ครับทั้งเพจ Facebook พร้อมด้วยครับฝากพี่น้องในเพจ Facebook นี่บ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่เพจนะครับเพจนี่ไม่ไม่แต่คู่พร้อมเด้อครับเสลพ่อบ้านไม่แต่คู่เชาะช่างรอเรือแล้วก็มักคำใหญ่นะพี่น้อง
โอ้โห
อืมผมห้ามเป็นจะเป็นเนอะแกไปเลยโอ้ยังหอนๆอยู่
สมเฮาสิสีแปลกกว่าอันอื่นๆนะ
ยังหอนๆอยู่แกงใบอ่ะ
โอ้กระเด็นกับพอตา
พี่บอกให้มากแล้วแกงใบ
พี่กินข้าวมาแล้วก็เลยกินได้บ่หลาย
อืมช่วงนี้ช่วงเที่ยงละข้าวเที่ยงนี่
ก็เคียง
แกดิบ่าวเพ็ชรนี่กินได้ไปให้ท่านได้กินดูข้าไปตัดไม้มาแกงเสียบๆสู่พี่น้องอืม
แกะสองอันอันกัน
หอมอืม
นี่
อืมเอาเขาวะ
เขาอยู่
อืมนะพี่กินส้มบ่เห็นไหมโอ้มันคือสิส้มดีขนาดนี้ตอนนี้พอดีป่ะลูกพี่
พอดี
อืมได้ครับอืมพอดีครับเบิ้งเอาให้เอาพริกใส่คำยังไงเนี่ยเน้นฝากยายพร้อมเนาะคืนนี้ยายก็มากินน้ำพี่น้องแล้วก็เอาสมมาแซ่บหลายใส่พร้อมใส่พริกลงไปพร้อม <laughs> อืมอืม
อื้อหือกินออกมาเลย
อืมแซ่บเด้อสดนี่ใส่พร้อมอืม
อย่าลืมไปไลค์เพจ Facebook บ่าวเพ็ชร คอสะพานบ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่เด้อ
ครับมาผิดนะกดถูกใจให้แน่เนาะติดตามให้แน่พี่น้อง
ครับ
อืม นะครับนี่ โอ้แกงหน่อไม้เก๋ๆหมายว่าหลงอยู่เลยนะอืม ห้องกันไปคือ ชิมดู
แกงหวายใส่เห็ด
มันจะออกขมๆเลยเหรอดูคือมักบ่ มึง
ชิมเห็ดนี่ล่ะ
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม เอาท่านได้กินอยู่
กินแล้วกินเห็ดนี่
อืมอืม สมอีกพี่น้องอืม
ใส่กระกระเทียม
อืม อืม เป็นห้อง อ้าว หอมปลาแดก เรือมักแกงไว้ พี่น้องเอ้ยครับ
ค่ะ
อืม สด
มื้อนี้เรากินอยู่อั่นใต้ศาลาน้อยคือเก่า
ครับ ไม่ได้ไปใช้ หยุดสี่มื้อนี่เขาไม่ได้ไปใส่เด้
อยู่แต่บ้านน่ะ
ครับ อืมฮะ อืมอืมฮ่าฮ่าฮ่า อืม สมก็แซ่บโอ้สมเฮ็ดเองนี่
ส้มก็แซ่บ
มื้อหน้าเฮ็ดสมหมูเนาะ
ส้มหมู
สมหมูนี่มันสิมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งเพิ่มมาเลยพี่น้อง ก็คือว่า เราจะต้มหนังหมู ใส่พร้อม ต้มหมู ใส่หนังพร้อม
นะ
อืมอืมเบิดอ่ะพี่ก็แซ่บนะ อืม อือหือ
สมเราเฮ็ดเองนะพี่น้อง
อืมสมเฮาเฮ็ดเองเบิ่งคลิปที่แล้วบ่ได้ทันได้เบิ่งไปเบิ่งเด้อ
เรากินบ่เบิดดอกส้มน่ะ เราแบบ
ฮ้อน
ห่อหนึ่งได้ตั้งบักหลาย
เนาะ หอมบักไก่
เขาคลิปที่แล้วเขาใส่หลาย
ห่อหนึ่งนี่กินได้สามคนพุด
คนละสิ
ใส่กระเทียมเข้าไปอีก อืม อีสานบ้านเฮานะครับ บดตายได้พี่น้องอยู่ได้กิน ช่วงนี้ก็โควิดเข้ามาอีกแล้วเด้ พี่น้องไปพูดจังไดเนาะ
โควิดอยู่เชียงใหม่
ครับ
แถวเชียงใหม่พุ่นล่ะ เราอยู่อีสาน
ครับ
แถวนี้ก็ปลอดภัยอยู่
อืม
ติดบ่ค่อยหลาย
แม่นไปไสบ่ได้ไปไสบ่ได้เฮาก็ หาอยู่หากินอยู่นำบ้านนี่ล่ะหลังบ้านนี่พี่น้อง อ๋อมีหวายก็ เป็นตาดาวอยู่หลังบ้านนี่แหละ
ก็เราก็อยู่แถวแถวหมู่บ้านนี่ล่ะบ่ไปไสหรอก
ครับ ได้เข้าไปไสมาไส จะบ้าน อ๋ออิ่มหรือยัง อ๋ออิ่มแล้วครับ กินลาพี่น้องจ้ะ อ๋อ เดี๋ยว กินกัน
ให้บ่าวเพ็ชรกินเบิดกัน
เอาลาพี่น้องก่อน
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องบ่าวเพ็ชรด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซ่บกระเทือ
แซ่บก็สุดเทื่อ